กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สยามพารากอนเนี่ยหลายคนก็ไปดูนะครับในประเด็นของการก่อเหตุบ้าง ที่มาต้นสายปลายเหตุหรือแรงจูงใจต่างๆแต่ผมอะ เอ๊ะมากเลยแล้วก็รู้สึก อึกับเรื่องนี้มากนั่นก็คือเรื่องของ ผู้ปกครองที่ไม่ได้แสดงความเศร้าโศกเสียใจหรือติดต่อไปแสดงความ อะไรใดๆเลยกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิต วันนี้ ทางผู้เสียชีวิตเองเนี่ยพิธีศพก็ไม่ได้ไป หรือเรายังไม่ ได้ยินอะจากสื่อข้อความไม่มีแมสเสจไม่มีหนังสือเป็นทางการไม่มีคำขอโทษ ไม่รู้อะ ไม่เห็นเลยอะ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยในฐานะของการเป็นผู้ปกครองอะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าการเป็นผู้ปกครอง โดยเฉพาะผู้ปกครองที่เป็นพ่อและแม่ที่เป็นสายเลือดเดียวกันอะ คุณต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบนิดนึงไหมอะหรือเพื่อนๆในช่องเห็นว่าไม่ควรจะแสดงความรับผิดชอบให้อยู่เฉยๆไปแบบนี้ดีแล้วถูกต้องแล้ว หรือคิดแบบผมไหมว่าเขาควรจะแสดงความเสียใจในฐานะของเพื่อนมนุษย์ ผู้ร่วมบนโลกใบนี้ เหตุการณ์ครั้งนี้มันรุนแรงนะมันสร้างความเสียหายในวงกว้าง แล้วมันก็แสดงแบบ มันไม่ควรมีใครต้องสูญเสีย ไม่รู้เหมือนกันถ้าใครรู้สึกว่าเขาควรจะแสดงความรับผิดชอบบ้างสักวิธีการหนึ่ง คอมเมนต์หน่อยหรือใครที่ก็รู้สึกว่า ก็อยู่เงียบๆไปแหละเดี๋ยวก็ลืมไม่ต้องไปแสดงความรับผิดชอบอะไรถ้าอยากฟ้องก็ไปเจอกันที่ศาลก็คอมเมนต์เอาไว้ รับความแตกต่างหลากหลายนะครับ โพสต์นี้เนี่ยผมอยากจะอ่านเหมือนกันว่าเอ้ย คนรู้สึกเหมือนเราไหมว่า ผู้ปกครองน้องอ่ะควรแสดงความรับผิดชอบอะไรสักอย่างหนึ่งหรือแสดงความเสียใจบ้างอ่ะนี่งานศพก็ไม่ไปนะ